หันมาทางพี่บ้านพี่น้องมาห่อข้าวต้ม
กันนู้นสิกันไปซะแล้ววะ
มื้อนี้เป็นข้าวต้มผัดเนาะ เป็นข้าวต้มผัด ห่อข้าวต้มผัดพี่น้อง อันนี้ข้าวนี่เฮาผัดมาแล้วอย่างดี แล้วก็นี่ก็เป็นกล้วยเป็นไส้ห่อข้าวต้มข้าวหนมพี่น้อง
อ่า
อ่ามื้ออื่นสิมีบุญ บุญหงายพระเขาโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงทางผู้ชายเป็นเฮ็ดหอดอกเพิงพี่น้องอันนี้ฝีมือยายแสง
มาถ่ายคักแต่น้อยห่อบ่งาม
อืม
ย่าบอกว่าพอไปโลด
ห่อสวยๆ
เอาเอามือนะเอาเอาน้ำน้ำอยู่หันนี่ย่าเนี่ยนั่นนั่นเทน้ำเลย
ใส่ถังคู่ไปเอาอันไม้มาใส่
รู้อยู่พูดไปอย่าง
มันสิเสีย
มาใส่นี่มือ
เอาแม่ยุ้ยห่อสวยๆกันนะแม่ยุ้ย
ไอ้ไอ้มายกหมอนี่ย่าในโรงนี่หมอน้ำไม่ยกมากอ่ะติดมือแม่
ผู้ยืมมันสิเสีย
โอ้ยบ่เสียได้เนี่ยมาใส่หนีสิแม่นี่
ย่าเอาไป
สอง นี่
แม่เอาไปทางพี่ก็ได้เดี๋ยวจะแสงผินมาไว้ไม่ใช่ใบมันจะง่ายนั่นเอาไม่ใช่ใบมันจะไว้ทางก็ได้
โอ้ก่อนเหลือบานหลายโพด
เหลือโลด
เสียโลด
บ่คือบ่เหลือบ่พอเนาะ
เอาน้ำมาหยังยายสิง
มาทุ่มมือซื้อได้แล้ว
ถุงมือมันใหญ่มันติด
อ๋อมาจุ่มมือ
โอ้
ตอง
ย่านติด
ตองเขาก็
แม่ดอก
ตอง
บ่มีผ้าเช็ดเนาะอันใดมันมุนก็มี
คือคือสิบ่เฮาบ่ใส่น้ำมันพืชคือสิบ่ติดมือดอกติเนาะบ่ติดตองดอกติเนาะ
บ่มันเป็นข้าวต้มมันนี่
มันบ่มันบ่แม่นขนมหมกมันบ่ติด
ข้าวต้มผัดเพราะว่ามันมันอัน
จ้า
ดอก
มันมันน้ำ
เอาไว้สักวันเดี๋ยวเขาจะมาจังทยอยออก
มันมันกะทิอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มีแต่เลี้ยงเขาสิ
อ๋อบ่ได้มัดคือข้าวต้มโพ้นตัวนี้
บ่แล้ว
อ๋อเฮ็ดง่าย
เจ้าว่าเพิ่นอยากเจ้าฮ้อนตัวเพิ่นอยากเห็นฝีมือเจ้าแหมงามทำใดสิได้ขอว่า
เออ เออจ้าเดี๋ยวสิห่ออยู่เอาให้ยายสิงห่อเบิ่งซะก่อนเอายายสิงเอาสวยๆซะก่อนประสบการณ์แปดสิบกว่าปีเจ็ดสิบสี่ปีแล้วเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
จ้าอืมเอาสวยๆเด้อ
เออวัดว่าตัว
ยายสิง
โอ้ยเพิ่นอันนี้
เพิ่นว่าเกิดมาได้เจ็ดสิบสี่ปีฮอดแต่สิเคยพ้อปีนี้ละร้อนกว่าหมู่พี่น้อง
แม่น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 อีหลีแม่นอีหลีแม่นอีหลี
ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนจนว่าเฮ็ดให้คนตายร่วงปานใบไม้พี่น้องเอ้ยปีนี้
ใบไม้หล่นบ่
ช่วง มีนาเมษามานี่แปดศพเก้าศพแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ
ใช่ใช่
แม่นอืม
โอ้มันงามแห้งแท้บาดนี่เล็บเทพอยู่
มันร้อน สวยอีหลีพี่น้อง
ข่อยเฮ็ดจั่งใด
เออๆสวยคัก
โอ๊ยงามเป็นแท้บาดนี่
เฮาบ่แม่นเฮ็ดขายเนาะเฮามาช่วยกันห่อเฮาบ่แม่นมืออาชีพ
สองมันเจ็ด
เฮาเฮ็ดด้วยใจให้มันก็งามดอก อ่ะมาทางพี่บันพี่น้องเดี๋ยวห่อจักบาทก่อน
ที่น้ำแห้งเฮากับแม่
ห่อลองมึงกันเด้อพี่น้องเด้อ
บาดพ่อพ่อข่อยเนาะบาด
จ้าเอาลองเบิ่งกัน นี่ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ้ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องห่อจักบาทก่อน นี่ห่อแรกพี่น้อง ห่อแรก ก็บ้างไว้จักหน่อยจะเป็นหนึ่ง กันได้เต็มนี่แหละก็จะเป็นหนึ่งพี่น้อง นี่ห่อที่สองพี่น้อง วาง
เขาก็บ่มาส่งแบบว่าบ่
ห่อที่สามพี่น้อง
กินข้าวเดียวเปิด
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาห่อ ซอยเขาเจ้าจักข้าวกันเด้อพี่น้อง
มาเปิดไว้ในกบคนกบ
แม่น
แม่นบ่จะว่าบ่ข้าว
อืม ซอยกันคนละไม้ละมือเดี๋ยวก็แล้ว อ่ะทางนี้ใกล้สิแล้วแล้ว
ปลาเนี่ย กลางมัน มือดำ